โอ้โห แคบมากเลยครับ สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับหกล้อกลางเมือง ตอนนี้กำลังเอาทรายไปลงที่ สุขุมวิท 67 ตอนเช้าครับ เป็นเวลา 9:40 กว่านาที รถค่อนข้างที่จะติด เราก็มุ่งหน้ามาจากวัชรพลครับ ไป สุขุมวิท ใช้เส้นทาง เลียบ ทางด่วนรามอินทราครับ เราจะตรงมุ่งหน้าเข้าเอกมัย เลี้ยวซ้ายเลาะ ออกสุขุมวิทเลยนะครับ รถน่าจะติดใช้ได้ วันนี้วันจันทร์ วันนี้เอาทรายถมไปส่งครับ หน้างานก็แคบๆครับ หน้างานสร้างคอนโด ในเมืองนี้ ระวังมากที่สุดก็น่าจะเป็นเทศกิจนะ ต้องคุมผ้า อย่าให้ทราย อย่าให้ดินติดกระบะรถ ไม่งั้นก็โดน อย่างต่ำ 3,000 นะ เคยโดนมาแล้ว1รอบ แต่ครั้งนั้นเขาตักเตือนไป ตอนนี้เราก็ถึงแยก พระราม 9 ช่วงเช้ารถก็จะติดครับบางคนออกไปทำงานบางคน ออกไป ทำธุระออกไปโน่นนี่นั่น สายๆสักประมาณ 11 โมงถึงบ่าย 2รถจะค่อยโล่งนิดหน่อยครับช่วงนี้ ไฟเขียวพอดีครับ ไม่รู้ว่าจะทันหรือเปล่าเอารถหนัก ไม่ทันครับ จอดครับ ขับรถในเมืองอย่างนี้ต้องระวังมากที่สุดน่าจะเป็นมอเตอร์ไซค์ครับ นี่ครับต้องระวังมอเตอร์ไซค์ครับมอเตอร์ไซค์เยอะมาก นี่ครับ เราข้ามคลองแสนแสบ พอลงสะพานไปจะเป็น ถนนเอกมัยครับ เอกมัยรถก็เยอะครับ รถ ติดแน่นอนครับ ถ้าไม่ติดก็น่าจะเป็นช่วง 5 ทุ่มถึงตี 3ครับรถไม่ติด แต่กลางวันนี่อย่าไปพูดถึงเลยครับติดแน่นอน นี่ติดตั้งแต่บนสะพานเลยนะครับ วันจันทร์ครับ วันจันทร์วันศุกร์ ติดแน่นอนครับ แต่ถ้าเป็นช่วงโควิด จะไม่ค่อยติดเท่าไหร่นะครับ ช่วงประกาศ ล็อกดาวน์หรือว่าเคอร์ฟิว ช่วงเวลานี้จะเป็นช่วงที่ ผมก็วิ่งส่งของไม่ได้หยุด ก็ไม่ติดครับ แต่ช่วง หลังประกาศ ปลดล็อกดาวน์ช่วงที่ผ่านมาก็ เท่าที่เห็นครับ ติดเหมือนเดิม นี่แหละครับในเมืองกรุง ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องด้วยนะครับ หกล้อกลางเมือง วิ่งในเมือง ไม่ต้องนึกถึงรถเลยครับต้องใจเย็นครับ เอาวางมอไซค์ให้ดีสำหรับรถบรรทุก ติดตลอดเส้นทางครับถ้าเป็นเอกมัย สี่แยกนี้ถ้าเลี้ยวซ้ายจะออก ลัดไปสุขุมวิท 71นะครับถ้าเลี้ยวขวาจะไปทองหล่อ แต่เราจะตรงไปครับ นี่ครับเราก็อยู่สุขุมวิทแล้วครับ เดี๋ยวครับ ซอย 67 จะอยู่ซ้ายมือครับ มุ่งหน้าไปบางนาตราด ถึงเลยครับสุขุมวิท ซอย 67 ซอยค่อนข้างแคบครับ หน้างานจะเป็นคอนโดนะครับสร้างคอนโด โอ้โหแคบมากเลยครับ นี่ครับเห็นไหมครับซ้ายมือขวามือครับคอนโด แคบมากเลย นี่ครับเพื่อนๆนี่แหละครับเพื่อนๆทางแคบไม่พอครับ หน้างานบอกว่าให้กลับรถแล้วถอยเข้าไปอีกครับ งานงอกเลยทีนี้ เดี๋ยวมาดูกันว่าจะรอดไหม เทเรียบร้อยครับ นี่ครับเทเรียบร้อย ไปกลับ เดินทางกลับกันนะครับ ดูแคบมาก นี่แหละครับ เทในมือ โอเคครับลงของเรียบร้อยเจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณที่รับชมครับสวัสดีครับ